เก็บเห็ดไปเก็บเห็ด โอ้ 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 เร็วโอ้คักคักคัก ตึ๊ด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  เห็ดแซ่บไปตำน้ำพริกแล้วพี่น้องเด้อสิพูดน่ะป๊าด พูดน่ะเยอะแยะเยอะแยะ พูดน่ะ อ้าว ตัวแห้งเงานี่ นี่ แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บกว่าสิ้นไก่นี่เออเนื้อไก่นี่พูดน่ะ ป๊าดเด้อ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 จะเอาสักคำใดป๊าดเด้อเด้อ พูดโอ้เก็บจัดกระจาย ป๊าดพูดพูด โอ้แก่เลยนะนี่ ถ้ามันแก่ที่มันกินนะพี่น้องเด้อ นี่ต้องแก่หรอกพวกนี้ อ๋อโทษนี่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  เฮ็ดนี่มันขึ้นไว้แก่ไว้นี่นี่นี่แก่หมดละนี่นี่นี่บริกตัวนี่นี่ นี่เราออก อ่าตัวนี้เราได้นี่เราได้ นี่เราได้ ข้างในนะพูดนะมีแต่เฮ็ดทั้งนั้นเลย พูดนะ เฮ็ดสปาเฮ็ดโอ้นะเฮ็ดนั่นนะ อันนี้ก็แก่นี่ป้าทำมันหนุ่ม เฮ็ดหัวเข่าเฮ็ดสมอง เฮ็ด มาเก็บเฮ็ดเนอะเริ่มจะมาเก็บเฮ็ดนี่ มาเก็บเฮ็ดเนอะพี่น้องเนอะจะเก็บไปแกงนี่ มุกไว้นะ นี่กำลังจะเข้ามาเราจะมาเก็บป่าเฮ็ดกำลังจะเข้าป่าเฮ็ดเด็กกำลังจะเข้าป่าเฮ็ด อืม ขาดเอามัน ตำน้ำพริกกะลำแจ่วกะลำเฮ็ดลาบแล้วก็เหมาะเฮ็ดนี่ โอ้ มีทั้งเฮ็ดถั่วเฮ็ดอย่างเนาะนะ เฮ็ดปวกน้อยๆนะเนาะ
บ่เฮ็ดนี่ก็แซ่บ
อ่าฮะ อ๋อโถไปทางลุ่มมันจะไม่หลายนะ อ๋อขี้กวางนะ ขี้กวางไม่ไหมนะ โอ้เออกำลังงามเลยเนาะ
เออมันฝนตกเลยเห็นบ่เฮ็ดงาม
เออมันออกมาใหม่ในอีกสามสี่มือสองสามมือนี่งามขนาดนั้นน่ะ
เห็นมันเฮ็ดงามแล้วฝนตก
ย่า นะเฮ็ดเฮ็ดซักกี้แม่นบ่ พอเราเฮ็ดอะไรอย่างนั้นนะอย่าดอกใหญ่ๆไปเราจับรก อ๋อเท่ายองนะแม่นแม่นเฮ็ดตรงฝนง่าเนาะพ่อ
บ่แม่น
เฮ็ดอย่างน้องเคยกินเนาะจะกินกินแต่เขาเคยกินอ๋อ ได้ยักดอกมุก
นี่เฮ็ดซักกี้แมน
นี่กำลังขึ้นนะโอ้กำลังงามเนาะ อ่าฮะ คือเราไปแกงสุ่มกัน เน่เน่มุกก็ได้เน่ เน่เน่ เน่ส่งเขาพอดอกนั้นแก้มาเขา
บ่บ่ฮู้ว่าสิได้บ่ตัวนี้โอ้ได้อยู่ตัวนี้ตัวนี้งาม
ได้อยู่ได้โอ้งามนี่จะงามอย่า
โอ้สองดอกพุ่นน่ะ
เออสองสอง
เฮ็ดหยังซักกี้แมนบ่
เออบ้านเขาก็เป็นเฮ็ดถั่วอะไรนี่ เออ ให้เขาไหม
สบายดี
<laughs>
มีแต่มาน้ำเจ้า แนบขนาดถ้าเจ้าก็ยัง
อือ
เออ
กลายไปเป็นภูมิใหญ่ๆพุ่นละ
อือเก็บไว้เพราะว่าเก็บเห็ดใจเย็น
นี่เด้ เป็นผมเออ
เก็บเห็ดไว้บ่ได้ต้องใจเย็นๆ
เออไปโหลดหลวดบ่ได้ได้
อือฮึ
บ่อะไรเลยน่ะ
จะไปชอบจะไปเก็บเห็ดพายบ่ได้กินนะไปเก็บเห็ดอันนั่นน่ะ จักกี้เห็ดหยังหั่น น้ำมูลน้ำพูดเก็บน้ำมูลได้อยู่พุ่นบ่ มันเอาเห็ดหลายอย่างมันคือจักเห็ดถั่วแล้วนี่ มันก็โอ้ขับปล่อยมันขึ้นสักสามมื้อเนาะเอามีดเจาะเอามีดเจาะเอามา
เออ
นี่แหละเขาเห็ดถั่วเห็ดถั่วเนี่ยมันกำลังขึ้นเนี่ยระว่างให้ปลาระว่างลม
แซ่บ
นี่อีกเลย นี่นะ อีกสองสามมื้อนี่จะขึ้นหลายนะ มันน้อยน้อยกันนะดีนะมัน เฮ็ดนี่เอาท่านบ่ท่านท่านก็เน่าทิ่มนะนี่ เฮ็ดบ่แก่บ่ เอ้ยเงาชาวจั่ว อือ โอ้อันนี้โอ้นี่ โอเคแล้วนี่ได้แม่เอ้า โอ้เน่ามันได้แล้วนี่ เนาะ นี่เฮ็ดน้ำนมเลยเฮ็ดรับแรงนี่นะเฮ็ดยำแรงนี่นี่บ้านเฮาห้องเฮ็ดยำแรงนั่นนี่นะ เออเฮ็ดยำค่ำเขาห้อง อ่าฮะ อันนี้เห็นบอกเฮ็ดยำค่ำ เขาเก็บยำค่ำยำแรงมันออกมันขึ้นเลยวะ ปาดเอาตั้งตีมันออก เพราะเงี้ยหอมมกมันล้ำขนาดนี้ ถ้าปล่อยมันไว้นะมันจะดำมันจะเบิดแล้วกิน ปาดเอาอีกครับดิตัวนี้ไปเอามกก็ได้อยู่นี่นี่ยังดีอยู่นี่เนี่ยเนาะโตขึ้นมาใหม่นี่ ปาด เงาไป นี่ ไปมกนี่ มันอยากแก่น้อยหน่อยนี่มันอยากแก่ไปแล้ว โอ้ยังได้อยู่ยังได้อยู่ นี่เฮ็ดนี่ โอ้เหมือนเฮ็ดบ้านเฮานี่ โอ้หอม โอ้ยว้าวเฮ็ดเฮ็ดเนี่ยจะเป็นเฮ็ดอย่างจะได้กิน นะ เอ้ยบ่น่ะ หูจักเฮ็ดนี่นะ โอ้ขี้กวาง นี่ก็เฮ็ดเพิ่งเพิ่งกันละ ข้าวน้อยนี่เป็นเฮ็ดปวกแบบบ้านเฮาแหละแบบเฮ็ดปวกไก่แหละนี่นะ เออใส่เขาเนาะ
นี่
เอออันนี้แหละ เอออันนี้เห็ดปวกไก่อันนี้แหละเออ
เต็มอาญาแม่นบ่
อย่าฮะ
คุณเนาบ่เอื้อย
เนอะเนอะ
เอื้อยข่อยบ่มาเนาหรอกเอื้อยข่อยตัด
มันแซ่บกับเห็ดโคนบ้านเฮาเนี่ยตัวนั้นเนาะ เนาะตัวนี้มันหอมนะบุ้งเนาะ เออมันหอมเลยมันตัวน้อยเนี่ยเห็นบ่ หาขี้ข้านเก็บนะเถอะ
เพราะว่าเจ้า ว่าอีเมียบ่เห็นหวะ
เออเห็นเราในเบื้องเราไปทางนึง
โอ้ that's why กูย่างมาทางนี้เออเหยียบเลยเต็มตีนอีได้ดิ
เออ เฮ็ดร้อยแปดพันอย่างเลือกกินเนาะเนาะอยากให้มันเฮามีจีนะมันเอาหลายอยู่
อือฮึ
อืมส่วนเดียวใจแต่เฮ็ดน้อย นี่นี่ทางนี้เงานี่
ก็จังมาเอื้อยกลมเป็นคนตัดเอื้อยจังว่าเอื้อยบ่ให้ตัดคักขนาดนะตัด
นี่นี่เด้ เออ เออตัดทิ้งนี่
ตัดแบบว่าบอกว่าอย่าตัด
แล้วเม็ดมกเฮ็ดขาวนั่นบ่ต้องเอาซีนเอาอย่างใส่เขาจะว่ามีแต่เอาน้ำมันเหยาะใส่น้อยหนึ่งเอาน้ำมันพืชเหยาะใส่น้อยหนึ่งเขาจะว่า
เออ
เออเออฮะ อืม
ต้องบ่ต้องเอาใส่หยัง
บางคนเอาซีนเอาอย่างใส่มันตัดรสชาติไปเนาะนั่นเนาะ อืมเลือกเอายังได้อยู่ นี่อันนี้นี่ว่าเฮ็ดนี่พี่น้อง
โอ้ยแฮงคักตัวเด้อ
เอออันอันนี้เอาไป อันนี้นี่เขาห้องเฮ็ด power power นี่นี่นี่ตัวนี้
โดยเฮ็ด
กินแล้วมีแห้งเดินเออ
เอ้
อันนี้คล้ายๆกับเฮ็ดปวกบ้านเขาแล้วนี่นะ
อือฮึ
นี่นะเวลามกอย่างหอมมันจะ
อืม
แต่เวลาเก็บมันยากนะ
แต่ตัวนี้ให้ number one ลองจาก
มันน้ำยางหลายเฮ็ดมัน
อีแม่อีแม่อีแม่ได้เฮ็ดเอ่อ
วันวันนี้ซื้อเลขยังสาวานซื้อเลขยัง เนอะเอาเต้ง เลขมาเลขวิ่ง
บ่บ่ต้องหาซื้อดอก
ไหน
เฮ็ดขาวที่เรามากขนาดนี้เลย
เออกับแม่น
อ่า นี่เลย นี่เห็นป่ะคล้ายๆเฮ็ดปวกบ้านเฮาเลยได้นี่เฮ็ดปวกบ้านเฮาเป็นจังไดก็เป็นจังได
อีพ่อมันก็เอาสมพร
บ่ห้องเอาไหมห้องบ่
เออ
ห้องเอาไหมห้อง มันน่ะตัวน้อยเนาะ
ก็เก็บเอาจังสันแล้วก็
เอาไปเนี่ยมุกหอมมุก โอ้ได้ยังเอาไปไว้รถเที่ยวนึงละ เออเฮ็ดเฮ็ดสั่นเฮ็ดเอามุกมื้อนี้ได้เงี้ยเฮ็ดเฮ็ดลำเฮ็ดเฮ็ดลำ
มีแต่เฮ็ดลำๆเนาะนี่นะ
เฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้วเฮ็ด power หั่นแหละ เออเฮ็ดแล้วแล้ว
น้ำซัก
นี่แต่ตัวลำลำฮะ
มักเลย
กินแล้วกินแล้วมีแห้งนั่นน่ะ power
เอาแซ่บโอ้
เหงื่อแตกแล้วบางคนเหงื่อสะออก บ่อืด ขี้กวางเนี่ยนะบอกมันเป็นเฮ็ดมันออกที่อะไรเวลาขี้กวางขี้มันเป็นหลายปีมันก็เป็นปุ๋ยไปเลย เออแก้มแก้มเอา เฮ็ดงามเฮ็ดพวกเลย
เฮ็ดปวกบ่เก็บบ่แม่นี่
บ่เอารถเอารถเอารถนี่นี่งามมาป้าเท่านะ
บ่
นี่ตานี่
อ้าย
นี่มันกำลังออกในข้ามเออ
ก็ ลงมาเหยียบลงมาเหยียบโหลดกับหมอง
เออโอ้ย
เอาอะไรอยู่บนนี้ได้ดิ
เอามันนั่นนะ
เอาอะไรอยู่บ่เอาเก่าเอาอะไรเอา
บ่นั่นนั่นยังมันเกะ
เอาเก่าแล้วนะ แกก็บ่เอา
เกะอันดีก็ดีก็ดีเอาพอได้อยู่
โอ้ยแต่อีตัวมันเนาะ
แต่ตัวใดมันดำดำบ่ต้องเอา โอ้คักอะ โอ้ คุณ อ้าว นี่ โอ้ปีนี้ฝนดีเฮ็ดหลาย นี่เอาได้บ่โอ้เอาบ่ได้นี่แต่ว่าในในมันแดงอยู่บ่คนเอานี่ เอาตีนมาขาว เออมันแดง บางคนเขาก็ตัดบางคนเขาก็ตัดเอาจีแต่บอกควรเอาละนี่ มันมีหลายเขาเลือกเอา ไปตำน้ำพริกเอาแกงอย่างก็ล่ำนี่ เอาไปลาบในสุดยอดเฮ็ดนี่นะ ถ้าเอาไปแล้วต้องหีบหีบกินแต่หีบเนี่ยถ้าว่าเขาเอาทิ้งไว้โดนแล้วมันจะดำขึ้นมามันบ่เป็นตากิน บ่ควรกินแล้ววะนะมันดำแล้วมันดำแล้ว เก็บเห็ดเด้อในหมู่เด้อพี่น้องเด้อ ได้บ่เนี่ย บ่ได้บ่ได้ได้ยังนี่ ดอกจุ่ม พูดนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใส่เอาตัวแกนี่ลกตัวแกนี่ออกกันมันจะเก็บง่าย นี่ นี่ตัวตัวดำนะออก ว้าว ตัวนี้ข้างใน ตัวนี้งามกำลังงาม โอ้ตัวเห็ดนั่น เห็ดคอนโซน เป็นเงาเป็นเงา เห็ดเห็ดบวก บวกบวกกำลังงาม หนึ่งสอง อ่าหลายอย่าง เอ้ยน้องเห็ด จับเสร็จมามา โอ้มีดมีดเอา ตัวนี้มันแก่ คนละครับอยู่ใกล้ข้าว มันบดเข้าเนี่ย แต่แต่เห็ดเอ้ยเห็ดมันเข้าก็ แผ่น แกงเห็ดแกงเห็ดนี่ไม่แต่อาหารปลาท่านเด้อ
มีแต่มีแต่เฮ็ดหมดอ่ะ
อันนี้นี่มันปลาทอดมันปลา
อันนี้
อันนี้กวากวากวางนี่กินกับกวางนี่
คือตัวหมาบ่แม่นหมา
อันนี้ทอดมันแก้ว
เออมันกวางเออกินได้นี่นี่บอกใส่หน้ากากจักคนกินข้าวเวลากินข้าวบอกใส่หน้ากาก
ตายเมืองมันให้ชักไม่มีใครใส่หน้ากากจากคนเลย
มีใครใส่สาวปิ้มใส่เอาบอกว่าอาย
ก็
เออ
บอกเมืองนั้นเมือง
เออเมื่อทุกคนไปมีไผใส่เลยหน้ากากน่ะ
ไม่มีใครใส่หน้ากากเลย
มีแต่สาวปิ้มใส่ค่อยบอกเขาออกอายเขา เออคนนั้นก็แล่ตาเบิ่งน่ะ เออบ่ใส่บ่ใส่เลยบอกเขาไม่แต่แต่คนเดียวเลยนะ
ก็จะว่าเป็นแต่ผู้เดียวนะ
เนี่ยมีแต่ปิ้มมีแต่ปิ้มนะใส่นะ
มีแต่ผู้เดียวอยู่โรงงานป่าเป็นเหรอท่าน
พูดนะพูดว่าอีกวงหนึ่งเด้อ ป้องกันไว้ขนาดดีบอกเราเอาใส่ขึ้นเราก็บอกกล้าเอาใส่เลย
หมดแล้วเขาไว้ได้เป็นหมด
เออนั่นแหละเออค่อย
ป้องกันหมูเลย
นี่มีแต่อาหารป่าทั้งนั้นเลยพี่น้อง
เรือพวกเจ้าเป็นมันก็บ่เป็นเหมือนกัน